อย่าให้พลาดนะเว้ย
เอาตรงไหนเนี่ยตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
อยู่ อยู่กับโต๊ะให้ฝ่าบาทพระเจ้าค่ะตอนนี้น้องสาวของฉันมาแล้วพระเจ้าค่ะ
ว่าไง
มาแล้วมาแล้ว
น้องมึงจะสวยจะแสกกูไม่แบะไม่จู
นั่งตรงไหนเนี่ย
ถ้าพระองค์ได้ดูพระองค์ต้องจูต้องแบะ อยู่พระหัตถ์เบื้องขวา เชิญฝ่าบาทปิ้งพระเนตร
ทอด
ถวายบังคมเพคะ
อย่าลืมนะเว้ยอย่าลืมนะ เล่นหูเล่นตา
ได้เลยใช่ไหม
เล่นหูเล่นตาเล่นหูเล่นตา เฮ้ย
เฮ้ยน้องมึงอะไรเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึง
อ้าว ถ้าแกให้เล่นหูเล่นตา
จะบ้าหรือไงเล่นหูเล่นตาแบบไอ้เล่นหูเล่นตาเนี่ยแบบจะมาให้ชายตาอย่างนี้ไม่ใช่ไปเล่นหูตาเจ้าฮะ
แล้วก็ไม่บอกเอ้า จะโดนตัดหัวไหมนะ ถวายบังคมไหมคะ ผมฉันขอประทานอภัย
นี่พี่ค่ะน้องสาวของฉัน
นี่น้องสาวเจ้าอย่างนั้นเหรอ
เป็นไง ยิ้มยิ้มยิ้มเฮ้ยยิ้มยิ้ม ยิ้มมุมปากยิ้มมุมปาก แบบแม่ ยิ้มแบบดอกมะขามเปียก
ผมตกตะลึงตาแล ต้องร้องว่าแม่ แม่ น่าด
เออู สามแบะกันหนึ่งจูเลยเมื่อกี้เนี่ยแหมแหมแหมน่าดูฮอ สามแบะ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
แปดแปดสามยี่สิบสี่บวกกับอีกสี่ยี่สิบสี่ยี่สิบแปด สามยี่สิบสี่สี่ไอ้หกสิบแปดยี่สิบแปดแล้วยี่สิบแปดบาทแล้ว
เมื่อยามเห็นน้อง ต้องร้องอู้หู
โอ้มาอีกสี่แล้วมาอีกจูแล้วมาอีกจูแล้วมาอีกจูแล้วยี่สิบสี่ยี่สิบสี่บวกสี่สามสิบสองสามสิบสอง สอง
ขืนร้องแบบนี้เงินหมดท้องพระคลังแน่
สามสิบสอง
ได้เท่าไหร่แล้ว
สามสิบสองบาทแล้วพี่ว่า
ผมตกตะลึงตาแล ต้องร้องว่าแม่แม่แม่อู้หูอู้หูอู้หูแม่แม่แม่อู้หูอู้หูแม่
แหมไม่แปะ ผ่าผ่าบาทมาทีละจูทีละแบบสินับไม่ทันเลยมาอย่างเงี้ย
ได้เท่าไหร่
นับไม่ทันเลย
รวมมาเลย
สี่ สี่สิบแปดจูกับอีกสามสิบแปดแบะ
รวมทั้งหมดเท่าไหร่
เจ็ดบาทห้าสิบ
เดี๋ยวไปเบิกให้
ทำไมมันน้อยจังอะ
เบิกทีเดียวเลยนะ ฮะ
น้อยจัง
กูไม่เคยเรียนหนังสือจะรู้ได้ไงวันนี้ เหมาจ่ายไปเลยฝ่าบาท
มึงทำให้พี่ ต้องเพ้อ เมื่อแรกเจอรู้จัก ช่างเลิศล้ำ งามนัก
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ ยิ้มมุมปาก เฮ้ยพระองค์ก็พูดแล้ว
พี่ ก็อยากอยู่ไกล
ยิ้มได้ผลเว้ยยิ้มแบบแม่ได้ผลว่ะ
เมื่อยามได้เพ่งเห็นภาพ แม่คุณช่างจับถูกใจ
จับ จับเลยอ่ะเอ้ยมึง โดนแน่เนี่ยมึง เจ้าบอกจับ
โดนอะไรแกอะ
ฮะ
พูดดีๆสิ
โดนใจเจ้าเลย
ได้ฟัง ยฟังคำช่างหวานล้ำคำรัก มาพูดลอยลอยไหลหลัก ไม่นานนัก ก็ได้ เขาว่า ผู้ชายนั้นลอยเหลือง จึงไม่ คิดเชื่อคำชาย อยู่ก็มาชม
น้องสาวอะเนี่ย
น้องสาวแท้ๆเลยพี่ค่ะ
ยังไงเนี่ย
สาว
ของฉันเอง
ถูกใจอ่ะ
ถูกใจใช่ไหม
ขอเลยได้ไหมเนี่ย
โอ้เออให้เลยพี่ค่ะ
ไม่ถามฉันเหรอ
ถูกใจให้เลยถูกใจให้เลยฮะ
ไม่ถามฉันเหรอ